อุ้ยขนลุก มันจะมีกลิ่นคาวบางอย่าง มันจะมันคาวจริงๆทุกคน เฮ้ยแป๊บนึงหรือเหมือนเราเห็นอะไรอยู่ข้างหลังเลยอะแต่แป๊บนึงห้ามทักทุกคน ห้ามทักทุกคน เป็นร่องรอยจริงๆค่ะ ทุกท่านนี่ไงดูจากฝ่ามือของโบกัส ทุกคนตอนนี้คือพลังงานที่นี่แรงมาก ตอนที่เราล้วงไหอะค่ะลูกสุดท้ายอะทุกคนเห็นหรือเปล่า สวัสดีค่ะ อยู่กับโบกัสซุปตาในเพจอีจันบันเทิงค่ะ วันนี้เราอยู่ใต้ทางด่วนพระรามสอง เพราะว่าเราเนี่ยมาสถานที่หนึ่งที่เขาบอกว่าเฮี้ยนมากๆ นั่นก็คือศาลเจ้าพ่องูจงอางค่ะ เหตุผลที่เรามาที่นี่เพราะว่าก่อนหน้านี้ ถ้าใครที่ได้ติดตามในรายการอีจันบันเทิงในงวดหนึ่งค่ะ เราได้มีการไปกราบสักการะแล้วก็ทำรายการที่ศาลแม่งูจงอาง แล้วเทปนั้นเนี่ยมีคนถูกตั้งสามตัวตรงและสองตัวล่าง วันนี้ค่ะ เรื่องราวเฮี้ยนๆของที่นี่นะ เราจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาล้วงไหพร้อมกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับพ่องูจงอางที่มีการสตาร์ฟไว้จริงๆ เรื่องราวที่หลายคนยังไม่เคยรู้นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นตามโบกัสมาค่ะ ซึ่งเรื่องราวของศาลเจ้าพ่องูจงอางเขาบอกว่ามีการเชื่อมโยงกับศาลเจ้าแม่งูจงอาง ซึ่งศาลที่นี่เนี่ยก็จะอยู่ไม่ไกลกับศาลเจ้าแม่งูจงอาง เขามีความเชื่อว่าศาลแม่งูจงอาง และศาลเจ้าพ่องูจงอาง เขาเป็นสามีภรรยากัน เนื่องจากเรื่องราวที่ชาวบ้านเขาได้มีการเล่าต่อกันมา หลังจากที่แม่งูจงอางและลูกเกิดอาเพศ แล้วก็ได้มีการเสียชีวิตไป เจ้าพ่อศาลเจ้าพ่องูจงอางเขาก็เลยได้มีการมาบำเพ็ญเพียรเพื่อที่จะอุทิศบุญให้กับศาลแม่งู เขาก็เลยมาอยู่ในสถานที่แห่งนี้ ส่วนเรื่องราวของศาลที่นี่ยังไม่มีเรื่องเล่าที่เขามีการบอกกล่าวกันมา แต่เขาบอกว่าที่นี่ข้างในเฮี้ยนมาก ข้างในเฮี้ยนมาก และยังมีเรื่องราวที่ชาวบ้านเขาได้เล่าต่อกันมาว่า ด้านใต้ของศาลเจ้าพ่องูจงอาง หลายคนยังเชื่อว่ามีบริวารของเจ้าพ่องูจงอางอยู่ด้านล่างแห่งนี้ตามที่ชาวบ้านได้เล่ากันมานั่นเองค่ะ คือจำได้เลยว่าช่วงก่อนโควิดโบกัสได้มีโอกาสมาที่ศาลเจ้าพ่องูจงอาง ในช่วงนั้นเนี่ย ยังไม่ได้แบบดูเจริญขนาดนี้ทุกท่าน เพราะว่าตอนนั้นที่เรามาช่วงประมาณ สองสาม ทุ่มที่นี่จะมืดมาก แต่ว่าวันนี้เนี่ยได้กลับมาถ่ายรายการอีกครั้งหนึ่งได้มีการมาบอกบุญบอกบารมีของศาลเจ้าพ่องูจงอาง เพราะเราเชื่อว่าใครนะคะที่มี ปัญหาเรื่องการงานเรื่องการเงิน ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาบอกท่านพร้อมกับมีการล้วงไข่นะคะ และที่สำคัญใครที่กำลังดูรายการอยู่อย่าลืมคอมเมนต์นะ และพิมพ์คำว่าสาธุนะคะ อย่าลืมแชร์นะคะ เพื่อเป็นการบอกบุญให้สำหรับใครที่ไม่ได้มีโอกาสมาที่นี่นั่นเองค่ะนะคะ ซึ่งมาที่นี่เดี๋ยวนี้นะคะ ทุกคนค่ะเขาจะมีให้เราเนี่ยเป็นชุดบูชา ซึ่งก่อนที่เราจะไปสวดมนต์ขอพร บอกพ่อพญางูจงอาง เราจะต้องมีการมาบอกกล่าวศาลตายายที่นี่ ซึ่งชุดไหว้อยู่ตรงนี้แล้วค่ะนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีราคาอย่างชุดใหญ่ แปดสิบ บาท ชุดเล็ก ห้าสิบ บาท แต่ว่าวันนี้นะคะ เราต้องขออนุญาตถวายชุดใหญ่เลยทีเดียวค่ะนะคะ ซึ่งในชุดก็จะมีพวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยนี้เราจะแยกเป็นสองพวงนะคะ เพราะว่าพวงแรกเนี่ยเดี๋ยวเราจะนำไปถวายนะคะ พร้อมกับมีการบอกกล่าวตายายกับธูปห้าดอก ส่วนสิ่งที่เราจะมาบอกกล่าวนะคะ กับพญางูจงอาง หรือว่าพ่องูจงอางนั่นเองค่ะ มีไข่ไก่เก้าฟองนะคะ แล้วก็มีน้ำดื่ม มีหมากพลูนะคะ เป็นสิ่งที่พ่อชอบนะคะ แล้วก็มีอันนี้เลยค่ะ บุหรี่นั่นเองค่ะนะคะ แล้วก็น้ำแดงนะคะ แล้วก็น้ำมันตะเกียงนะคะ เพื่อเป็นการเปิดแสงสว่างสำหรับในการที่เรามากราบขอพรในวันนี้นั่นเองค่ะ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปจุดธูปแล้วก็บอกกล่าวตายาย บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางที่อยู่บริเวณณที่แห่งนี้ก่อนค่ะ เดี๋ยววางไข่ก่อน วางไว้ก่อนเดี๋ยวเรามาไหว้ พี่ตายายก็คือน้ำแดงใช่ไหมคะ
แดงด้วย พวงมาลัยหนึ่ง
โอเค แล้วอันนี้ก็ตั้งไว้นี้ก่อนเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า นี่ไว้ตรงนี้เดี๋ยวมาจุด อ่ะมานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตายายยสมิงทิสาภาเคสันติตายายเทวามหิทธิกาเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะตายายยสมิงทิสาภาเคสันติตายายเทวามหิทธิกาเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะตายายยสมิงทิสาภาเคสันติตายายเทวามหิทธิกาเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะอิมังสูปะพยัญชนะสัมปันนัง สะอุทะกังวรังภุมมัสสะเทมิ
เห็นปะ
ตาจ๋ายายจ๋าลูกในนามตัวแทนของเพจอีจันบันเทิงลูกขอกราบอ้อนวอนวันนี้ลูกขอเข้ามาถ่ายทำรายการในศาลเจ้าพ่องูจงอางในนามของตัวแทนเพจอีจันบันเทิงขอให้ลูกเพจได้มีโชคลาภได้ถูกหวยรวยทรัพย์ได้เป็นเศรษฐีในงวดนี้ได้มีการมีงานได้มีสิ่งดีๆเจริญเข้ามาด้วยนะเจ้าคะขอให้ตายายได้เปิดทิศเปิดทางเปิดบารมีให้ลูกได้ถ่ายทำรายการไม่ติดขัดแล้วก็ไม่เจออุปสรรคใดๆด้วยทั้งสิ้นเทิน วันนี้ลูกได้นำน้ำแดงมาถวายตากายายพร้อมกับ หมากพลูแล้วก็บุหรี่ที่ตายายชอบพร้อมกับพวงมาลัยนะเจ้าค่ะ
เกี่ยวตกนะ
อ่ะเราบอกกล่าวเจ้าที่เราบอกกล่าวศาลตายายที่อยู่ในบริเวณศาลเจ้าพ่องูจงอางเรียบร้อยนะคะก่อนที่เราจะ เข้าไปสัมผัสด้านในบอกได้เลยตอนนี้ขนลุกมากแล้วก็มันเหมือนมีพลังบางอย่างตอนที่เรานั่งอยู่ที่แห่งนี้ แล้วก็ถ้าใครที่ ได้มีโอกาสมาที่นี่มันจะมี มันจะมีกลิ่นคาวบางอย่างมันจะมันคาวจริงๆทุกคนเพราะว่า สมมติว่าเฮ้ยบางคนดูรายการอยู่เขาบอกเฮ้ยแป๊บนึงหรือเหมือนเราเห็นอะไรอยู่ข้างหลังเลยอะ แต่แป๊บนึงห้ามทักทุกคน คุณผู้ชมเดี๋ยวเราเพราะว่าบริเวณแห่งนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ขนลุกมากแล้วก็
ข้างหลังคือมืดมาก
ข้างหลังคือมืดมากจริงๆ
เป็นแบบ ต้นโพเหรอ
ขนาดตอนที่
มีต้นต้นพันธุ์สามสีอ่ะ
ไม่รู้คือไม่รู้คือต้นไม้อะไรแต่ว่าเหมือนตอนที่เราเปิดหน้าตอนรายการเหมือนเห็นเป็นงูเลื้อยลงมาอะไรอย่างนี้เลยทุกคนแต่เดี๋ยวไปดู
เชื่อที่นี่ยังมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่เยอะ
เราเชื่อว่าพลังของ พ่องูจงอางที่เขาได้มีการบำเพ็ญเพียรให้กับแม่งูจงอางที่นี่จึงกลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งสำหรับคอหวยหรือแม้แต่ใครที่มาขอในเรื่องของการงานและโชคลาภ เพราะตอนที่เรามาเนี่ยศาลแห่งนี้ยังไม่มีนะคุณผู้ชมเชื่อปะเราเชื่อว่าจะต้องมีคนที่สำเร็จจากการมาบอกกล่าวแล้วก็ไหว้พ่องูจงอางเขาก็เลยได้สร้างบริเวณเนี่ยโดมแห่งนี้ขึ้นมาอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปกราบไหว้ขอพรเพราะว่าเรามาถึงสถานที่แห่งนี้แล้วนะคะก็ เข้าตามตอกนะคะแล้วก็มีการบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่แห่งนี้เพราะเราเชื่อว่าวันนี้เนี่ย พ่อจะให้โชคกับทุกคนที่ดูรายการค่ะ อ่ะเดี๋ยวจะจุดนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุวิรุปักเขจะมหาราชาสักการบูชาปูชนียานังพ่อพญางูจงอางเทวานังคมามิหังมหาลาภังมหาโภคังมหาปุญญังสัมฤทธังนิรันตรังพระวันตุเมข้าพเจ้าในนามตัวแทนเพจอีจันบันเทิงขอกราบสักการะบูชาขอบารมีพ่อพญางูจงอางเทพเจ้าแห่งงูขอความมีโชคลาภโภคทรัพย์บุญกุศลความสำเร็จปราศจากพยานอันตรายจงมีแก่ข้าพเจ้าและบริวารและลูกเพจอีจันบันเทิงตลอดไปเทินสาธุพ่อพญางูจงอางเจ้าขา วันนี้ลูกในนามเพจ ของอีจันบันเทิงหากใครที่ได้ดูคลิปนี้ ขอให้พ่อได้ประทานโชคลาภให้กับพวกเขาเหล่านั้นในการที่ลูกได้ล้วงปิงปองขึ้นมาในงวดนี้ด้วยนะเจ้าค่ะ พ่อจ๋าพ่องูจงอางวันนี้ลูกในนามตัวแทนเพจอีจันบันเทิงขอให้พ่อได้เปิดบารมีให้ลูกได้หยิบปิงปองขึ้นมาสามลูกในงวดนี้เพื่อให้ลูกเพจหรือคนที่ได้พบเห็นในรายการของทางอีจันบันเทิงได้มีโชคลาภกลับไปได้เป็นเศรษฐีในงวดนี้หากบุคคลใดหรือหากลูกเพจท่านใดที่ได้มีโชคลาภวันนี้ลูกในนามตัวแทนเพจได้มีการเผยแพร่บารมีของศาลเจ้าพ่องูจงอางขอให้เขาได้กลับมาถวายในสิ่งที่เขาปรารถนาถวายในสัจจะที่เขาได้บอกกับพ่อไว้ด้วยเถิด สาธุ ซึ่งวันนี้ค่ะเราก็จะได้มีการถวาย น้ำมันตะเกียงเพื่อเป็นการเปิดแสงสว่าง นะคะ ซึ่งในเรื่องของสัจจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดหากลูกเพจอีจันบันเทิงคนไหนที่ได้มีการบอกกล่าวพ่องูจงอางเพราะว่าที่นี่ไม่ใช่หนังแก้บนท่านใดที่ขอพรพ่องูจงอางสมพรปรารถนาสำเร็จท่านชอบนางรำนะคะไข่ไก่ผลไม้เป็ดไก่หมูแล้วก็เป็นของสดนั่นเองค่ะนะคะแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยโบกัสจะพานะคะลูกเพจไปดูนะคะ ในเรื่องราวของพ่องูจงอางที่เป็นงูจริงๆแล้วเขายังสตาร์ฟไว้ซึ่งอยู่ทางด้านหลังหลายคนมาที่นี่อาจจะยังไม่รู้นะคะแล้วก็ยังไม่เคยเห็นเพราะบางคนแค่มากราบไหว้บูชาที่นี่อย่างเดียวเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะพาให้ทุกท่านไปเห็นกับตาเนื้อเลยค่ะ โอ้โหขนลุกขนลุกจริง แล้วก็แบบ แต่ว่าพูดตรงๆนะวันนี้เราถูกโฉลกกับ พญางูขาวมาก อุ้ยขนลุก อุ้ยขนลุก แล้วก็ด้านนี้นะคะก็จะเป็นองค์พระองค์พ่อนะคะ แต่ที่หลายคนยังไม่เคยรู้นะคะ ว่าที่เรามาไหว้ศาลเจ้าพ่องูจงอางที่แห่งนี้นะคะ มีงูนะคะนี่เลยค่ะ มีงูที่เขาได้มีการสตาร์ฟเอาไว้แล้วได้มีการได้ทิ้งเรื่องราวแล้วก็ร่องรอยนะคะอยู่ตรงนี้ ทุกคนค่ะแล้วตรงนี้บริเวณที่บอกขออนุญาตพ่อจ๋าลูกขออนุญาตถวายพวงมาลัยนะคะวันนี้ลูกได้มีการมากราบบอกกล่าวพ่องูนะบริเวณที่แห่งนี้ อยากให้ทุกคนได้เห็นชัดๆนะคะซึ่งมาดูได้เลยเป็นเกล็ดงูจริงๆที่เขาสตาร์ฟเอาไว้ทุกท่านและนี่คือบริเวณร่องรอย หุ้ยขนลุก เป็นร่องรอยจริงๆค่ะทุกท่านนี่ไงดูจากฝ่ามือของโบกัส ซึ่ง โบกัสมาหลายรอบแล้วค่ะไม่เคยรู้แล้วก็นี่ก็เป็นสิ่งที่เราได้รับรู้ครั้งแรกเหมือนกับทุกคนที่กำลังดูรายการอยู่ และนี่คือนี่คือเฮ้ย โอ้ โอ้ ทุกคนตอนนี้คือพลังงานที่นี่แรงมาก เป็นพลังงานดีนะคะที่ที่แบบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบริเวณที่โบกัสยืนอยู่ตรงนี้ค่ะแล้วก็วันนี้เรามีการได้บอกกล่าวพ่องูจงอางบอกกล่าวตายาย ที่ดูแลบริเวณศาลแห่งนี้ค่ะนะคะวันนี้โบกัสขออนุญาตเป็นตัวแทนในการล้วงปิงปองนะคะสำหรับใครที่ได้เห็นโชคลาภในงวดนี้อย่าลืมบอกต่อบุญค่ะ like and share และพิมพ์สาธุนะคะเพื่อเป็นการอนุโมทนาบุญนะคะให้กับพ่องูจงอางณบริเวณแห่งนี้ด้วยนั่นเองค่ะ แต่เราบอกเลยว่าตรงนี้เป็นพลังงานที่แบบเรารู้สึกเลยขนลุกจริงอ่ะ ซึ่งบอกได้เลยว่าตอนที่เดินออกมาค่ะมันเหมือนแบบวูบออกมาทุกท่านค่ะแล้วทุกท่านรู้ไหมว่าพี่ที่ดูแลศาลแห่งนี้เนี่ยเขาได้มีการบอกกล่าวเวลาที่ใครมาทำบุญได้ถวายไข่ให้กับพ่องูจงอางเขาเนี่ยได้นิมิตจากสิ่งที่เขาได้รู้สึกเพราะเราเชื่อว่าคนที่มีบุญสัมพันธ์นะคะถึงได้มาอยู่ที่นี่แล้วไข่ทุกฟองเนี่ยที่ไม่ว่าจะเป็นคนนักเสี่ยงโชคคนที่มาขอโชคลาภหรือแม้แต่คนที่มาขอการงานเขาก็จะมาถวายแล้วไข่ทุกฟองที่มาถวายเนี่ยจะมีการเอาไปบริจาคให้กับคนยากไร้ซึ่งก็ถือว่าเป็นอนุโมทนาบุญพร้อมกับทุกท่านด้วยเช่นเดียวกันเหมือนวันนี้ที่เราได้มีการถวายไข่เราเราก็จะเอาไปแจกให้กับผู้ยากไร้เช่นเดียวกันแต่เราเชื่อว่าช่วงเวลานี้หลายคนรอคอยค่ะตั้งจิตให้แน่วแน่นะคะแล้วก็กดไลค์กดแชร์พิมพ์สาธุเพราะเดี๋ยวเราจะมีการขอพรนะคะจากที่เรามีการบอกกล่าวศาลเจ้าพ่องูนั่นเองค่ะนะคะว่าวันนี้เนี่ยพ่อจะให้ตัวเลขอะไรนะคะ วันนี้ขออนุญาตใช้มือซ้ายในการจับนะคะเพราะว่ามือซ้ายจะใกล้หัวใจนะคะแล้วก็มีการบอกกล่าวนะคะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บริเวณแห่งนี้นั่นเองค่ะนะคะ แล้วก็เรื่องราวอย่างที่เราบอกไปเมื่อสักครู่นี้ตอนที่เราล้วงไหอะค่ะ ลูกสุดท้ายอะทุกคนเห็นหรือเปล่าไม่รู้ว่าเห็นเหมือนกับที่โบกัสสัมผัสได้ไหมว่ามันจะมีเหมือนควันแต่ว่าถ้ามันเป็นวิทยาศาสตร์มันก็คือควันธูปที่ลอยมากับลมที่อยู่ณบริเวณแห่งนี้แต่ว่ามันได้เวลาที่เหมาะเจาะพอดีแล้วรู้สึกว่าเหมือนท่านกำลังปรากฏให้เราได้เห็นบางอย่างทุกท่านที่กำลังดูรายการอยู่ในเทปนี้นะคะอย่าลืมพิมพ์คำว่าสาธุหากคุณมีสัจจะนะคะต่อศาลเจ้าพ่องูจงอางนะคะหากคุณสำเร็จถูกหวยรวยทรัพย์ได้เป็นเศรษฐีนะคะจากการดูรายการจากเพจอีจันบันเทิงนะคะก็ขอให้กลับมาถวายนะคะไข่ไก่นะคะแล้วก็ถ้ามีโอกาสนะคะก็ด้านหน้าค่ะไม่ไกลนะคะศาลแม่งูจงอางเช่นเดียวกันค่ะนะคะวันนี้ค่ะโบกัสแล้วก็ทีมงานอีจันบันเทิงทุกท่านต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ